สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงตามวันเกิดประจำเดือนมกราคม สองห้าหกห้า นะคะ เป็นคลิปของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ตามมาเช็คดวงกันนะคะว่าคนวันพฤหัสมีแนวโน้มว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเดือนมกราคม ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ The Death ช่วงปีใหม่นี้หมั่นทำบุญไหว้พระสวดมนต์ บ่อยๆนะคะ หรือเดินทางไปไหว้พระทำบุญเสริมดวงชะตานะคะ คุณจะมีโอกาส ได้พบกับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตรับปีใหม่นะคะ ปีเก่าผ่านพ้นไป ที่ไม่ดีก็ให้มันไปพร้อมกับปีเก่านะคะ ปีใหม่คุณก็จะมีโอกาสรับโชค รับเรื่องของหน้าที่การงาน รับเรื่องของอนาคตดีๆเข้ามานะคะ เรื่องของการงานค่ะ ไพ่ราชาไม้เท้า ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายปรับเปลี่ยน เรื่องของการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากผลงานของคุณนะคะ บางคนมีเกณฑ์อยากจะออกไปทำงานที่ตัวเองชื่นชอบ ก็มีโอกาสนะคะ มีคนสนับสนุน แล้วก็มีงานที่คุณทำในช่วงของมกรานี้ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดี ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ ถึงแม้มันจะมีงานยุ่งๆ หรือมีภารกิจให้คุณดูแลเยอะแยะ แต่คุณก็เอาอยู่ เพราะว่าราชาไม้เท้านี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะเป็นคนเก่ง ใช้ทักษะใช้ความสามารถเฉพาะตัวเข้ามาแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์อาจจะหงุดหงิดง่าย การทำธุรกิจใหญ่ๆ ก็มีโอกาสที่จะเติบโตนะคะ ใบที่เก้าเรื่องของโชคลาภในด้านของการทำงานเมื่อผลงานเป็นที่ประจักษ์คุณก็มีได้รับตำแหน่งที่ดีหรือแม้แต่มีชื่อเสียงมีคนมาทาบทามนะคะ บางทีอาจจะเป็นคนผู้ใหญ่จาก ที่ทำงานเก่านะคะ มาชวนมาชักชวนให้คุณไปทำงานไปร่วมกิจการด้วยก็ลองพิจารณาดู แต่ในขณะที่คุณทำงานที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยเจ้านายก็ช่วยเหลือคุณเต็มที่ หรือถ้าจะทำการส่งออกหรือในด้านของงานต่างประเทศนะช่วงนี้ก็ต้องดูข่าวสารข้อมูลให้ดีๆนะคะ The Fool ตำแหน่งนี้ต้องระวังเรื่องของบุคลากรเรื่องของทีมงานจะมีขาดสายหรือบางทีลาออกไปนะคะ หรือบางคนก็อาจจะทำงานไม่ตรงกับที่ที่คุณบอกก็เลยทำให้มีปัญหาการระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ แต่ถ้าในตำแหน่งของอยู่ในองค์กรคนไม่ค่อยจะสามัคคีกัน เพราะงั้นตัวของคุณเองก็คงจะทำงานของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ บางคนที่สมัครงานไว้นะคะ The Fool นี่ก็มีโอกาสนะคะ ไปทำงานที่อื่นเหมือนกันนะคะ สำหรับตำแหน่งนี้ The Magician นะคะ การถูกชักชวนให้ลงทุนอะไรช่วงนี้ก็ต้อง ดูข่าวสารข้อมูลให้ดีๆคุณก็มีเกณฑ์ในการที่จะลงทุนเล่นหุ้นแต่เป็นลักษณะของฉับฉวยนะคะอย่าไปทุ่มทุนสร้างอะไรมากมายนะคะ The Magician มันผันผวนแต่ก็ เป็นคนที่มหัศจรรย์หมายความว่า คนวันพฤหัสเนี่ยจะมีโชคลาภแบบแปลกๆเข้ามาคุณเองเนี่ยถ้าไปเจาะจงว่าฉันจะเอา หมายเลขนี้หรือจะเสี่ยงหมายเลขนี้บางทีอาจจะไม่ได้แต่ถ้าเป็นแบบลักษณะของ เป็นแบบไม่คาดฝันอย่างเงี้ยค่ะบางคนโพสต์อะไรในด้านของออนไลน์โซเชียลเนี่ยบางทีคุณจะมีลูกค้าเข้ามาซื้อแบบไม่คาดฝันจากที่คุณคาดไว้ว่าเอาแค่นี้ก็พออันนี้ก็ The Magician นี่บางทียอดขายของงานที่ไม่เปิดเผยงานออนไลน์อะไรเงี้ยอาจจะกลายเป็น ได้โชคลาภไม่คาดฝันมีลูกค้าออเดอร์เข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ สำหรับเรื่องของคนที่ทำกิจการนะคะราชาเหรียญถือว่ามีมีเกณฑ์โดดเด่นค่ะเรื่องของ อาหารการกินเรื่องของที่พักอาศัยอสังหาริมทรัพย์ นะคะการเช่าสถานที่พักอาการเช่าที่ดินเนี่ยก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะหรือแม้แต่การท่องเที่ยวนะคะหรือถ้าคุณกำลังคิดจะขยับขยายกิจการ คุณกำลังจะยื่นกู้หรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะมีคนช่วยเหลือ กิจการค้าขายของคนวันพฤหัสอยู่ในช่วงที่ดีมีคนสนับสนุนอุปถัมภ์แม้แต่ลูกค้าเก่าๆก็เข้ามามีปัญหาเรื่องของ เงินทุนหมุนเวียนคุณก็จะได้เพราะยอดขายคุณค่อนข้างดีนะคะการเงินนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องของการให้หยิบยืมไปหรือการลงทุนอะไรไปก่อนหน้านี้บางทีก็กลายเป็น ทำให้ปัญหาการเงินสะดุดหรือคนที่จะนำเงินมาคืนคุณในสถานะที่ เป็นลูกหนี้อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเลื่อนทำให้ คุณจะต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดีๆนะคะแล้วก็เรื่องสองดาบบางทีก็เป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะที่แม้แต่สุขภาพของคุณเองหรือแม้แต่เรื่องของ เครื่องใช้ไม้สอยในบ้านอาจจะมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องการก็ยังต้องใช้เงินอยู่นะคะ สำหรับเรื่องของความรักค่ะห้าถ้วยอันนี้ก็ต้องระวังคนที่สถานะเป็นคนคู่นะคะบางทีจะเป็นเรื่องของมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ทำให้ตัดสินใจไม่ค่อยจะถูกเพราะช่วงนี้ต้องระวังต้องหนักแน่นเข้าไว้นะคะสถานะของคนโสดนะคะเจ็ดไม้เท้าจะมีโอกาสได้เจอคนที่ขยันขันแข็ง พบเจอคนในสายงานหรือการเดินทางไปประชุมไปสัมมนานะคะมีโอกาสที่จะ เจอคนที่ถูกใจนะคะและก็ถ้าหากว่าคุณกำลังคุยกับใครอยู่ณช่วงนี้นะคะมันก็เป็นเรื่องของการพยายามสร้างความสัมพันธ์หรือบางทีความรักของคุณอาจจะมีคู่แข่ง แต่ว่าการใช้ความดีนะคะเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็ จริงใจต่อกันก็มีโอกาสที่จะชนะใจ คนที่คุณหมายมั่นปั้นมือไว้ด้วยด้วยเหมือนกันนะคะเจ็ดไม้เท้าเนี่ยค่ะสำหรับสุขภาพนะคะ เก้าดาบก็ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเครียดเรื่องของ คนรอบข้างหรือสภาวะที่ถูกกดดันหรือหลายๆคนเนี่ยนำเรื่องอะไรต่างๆมาเล่าให้ คนวันพฤหัสฟังก็ จะกลายเป็นนักแก้ไขหรือต้องช่วยเหลือคนก็ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ค่อยได้พักผ่อนนะคะระวังเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตการเวียนหัว หรือแม้แต่เรื่องของสุขภาพพวก กระดูกกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยนะคะก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากๆค่ะสำหรับโชคลาภนะคะ ราชินีดาบค่ะคุณมีโชคจากการเสี่ยงและคุณก็มีโชคจากการวิ่งเต้นจากการทำงานช่วงเดือนมกราถือว่ามีรายได้เข้ามาทั้งบางทีจะเป็นเรื่องของค่าคอมมิชชั่นเรื่องของเงินปันผลอะไรก็แล้วแต่ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะแต่ก็ต้อง ระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่นะคะแล้วก็ อันนี้ บางทีคุณจะมีโชคลาภไม่คาดฝันในด้านของผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือคุณนะคะหรือได้รับมรดกตกทอดนะคะ ในด้านของที่ดินอสังหาริมทรัพย์ค่ะข้อควรระวังนะคะอัศวินถือไม้เท้า การที่คุณจะทำงานอะไรนะช่วงนี้บางทีเหมือนคุณ กำลังอยู่ในช่วงของความก้าวหน้าทำอะไรก็ ดูดีมีชื่อเสียงแต่ก็ยังมีคนที่พยายามใส่ร้ายป้ายสีคุณคุณก็ต้อง ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะและก็ การเดินทางไกลเพื่อติดต่อประสานงาน ก็คงจะต้องดูเรื่องของเอกสารให้ดีๆนะคะบางทีอาจจะตกหล่นหรือบางที เอกสารที่คุณจะเซ็นสัญญานั้นถ้าคุณจะทำธุรกิจร่วมร่วมกับใครเนี่ยคุณก็ต้องดูเรื่องของเงื่อนไขให้ดีๆนะคะแต่โดยภาพรวมคุณเป็นนักต่อสู้อยู่แล้วค่ะและดวงชะตาคุณมีพระคุ้มครองแล้วก็คุณเป็นคนชอบช่วยเหลือคนบุญกุศลจะส่งเสริมให้คนวันพฤหัสมีความเจริญก้าวหน้าเฮงๆรวยๆมากขึ้นค่ะ อาจารย์ก้อยก็จบการดูดวงสำหรับคนวันพฤหัสไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ